ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับชมพระสมเด็จของ FC ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ส่งพระมาร่วมแบ่งปันนะครับ สององค์แรกนะครับเป็นองค์ที่ผมลงประมูลวันนี้นะครับราคาเริ่ม199ราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับไปพร้อมกรอบเลททั้ง2องค์นะครับองค์แรกเนี่ยเป็นหลวงปู่นาควัดระฆังปี2495นะครับสมเด็จเนื้อผิววัดระฆังปี95เป็นพิมพ์คะแนนปกโพนะครับ อันนี้ผมนานๆได้ทีครับคะแนน พิมพ์นี้นะแต่จะได้ของ สมเด็จเผ่านะครับบ่อยครั้งแต่ว่าคนละพิมพ์นะครับ นี่ครับเนื้อผิวงาแบบนี้ครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งเนี่ยคือ สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับอันนี้เป็นพระวัดพับนะครับเสมาวันทา องค์นี้ไม่ลงกุนะครับแต่ว่าเนื้อของท่านเนี่ยคาบ ไขอายุเนี่ย เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับ เนื้อจะแข็ง นะครับดูลักษณะที่มีร่องรอยของน้ำปูนดันขึ้นมาเนี่ย ผิวเนื้อด้านบนเนี่ยครับเนี่ยจะแข็งเลยนะ แล้วก็คราบขาวเนี่ย มีการปรินะครับตามอายุคราบขาวอยู่รอบองค์พระนะครับคราบขาวอยู่รอบองค์พระส่วนที่สัมผัสเนี่ยจะเป็นคราบสีน้ำตาลเข้มอันนี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็ เอามาแบ่งปัน FC นะครับ2องค์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ราคา ปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ วันนี้ผมเปิดพระคร่าวๆนะครับ5กล่องนะครับ5กล่องส่วนอีกท่านหนึ่งที่ผมเปิดเนี่ยไม่ได้ลงช่องคือ FC ขอนแก่นนะครับก็ยังไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเผื่อ FC ไปต่อนะครับเผื่อ FC ไปต่อ ด้านบนนะครับ อันนี้ FC ขอนแก่น ท่านนี้มาบ่อยมากนะครับมาบ่อยมากแต่ว่ารอบนี้ยังไม่ได้นะครับ ส่วน FC ท่านนี้ขอนแก่นเหมือนกันนะครับเนี่ยขอนแก่นเหมือนกัน ชุดนี้แจ้งก่อนครับคือยังไปไม่ได้นะFC มั่นใจมากนะแต่ว่าตัวผมยังไปไม่ได้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น อีกขั้นหนึ่งนะครับพี่อีกขั้นหนึ่งที่ว่าเป็นพระแท้ เกจิมากกว่านะครับแต่ พี่ชายท่านนี้คือผ่านแบบนี้มาแล้วนะครับเนี่ยผ่านสมเด็จสายโรงงานแบบนี้มาแล้วอันนี้ของ FC อุดรนะครับ FC อุดรแบบนี้คือดูง่ายนะครับเนี่ยแบบนี้คือดูง่ายเดี๋ยวผมพาไปดูทุกองค์เลยนะครับถ้าเจอแบบนี้คือ อันนี้คือเริ่มแรกเลยในการสะสมพระ ที่เราบอกว่าจะดูเก่าไว้ก่อนเนี่ยจะไปเสร็จลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง FC โคราชท่านนี้นะครับ ตอนแรกถ่ายรูปมาคิดว่าเป็นพระดีนะแต่ว่าพอมาถึงนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่หลวงปู่ภู ยุคปลายนะครับไม่ใช่หลวงปู่ภูยุคปลายแล้วก็ไม่ใช่เกจิด้วยนะครับ พิมพ์ลักษณะแบบนี้เกจิก็ทำนะครับอันนี้แซ24ชั้น เมื่อเทียบกับของ FC อีกท่านหนึ่ง นี่ครับนี่ เนื้อแท้จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มิติ เห็นไหมเห็นความแตกต่างของพระไหมครับ เนี่ย หลวงปู่ภู วัดอินนี่ครับ นี่ผมส่องข้างบนให้นิดนึงครับมีกระเทาะด้วยนะครับเนื้อท่านจะเป็นเนื้อผงขาวนะครับเนื้อผงขาวเนื้อแน่นแข็งนะครับ ลองดูนะครับว่า องค์ด้านซ้ายของ FC โคราช เนี่ยดูลักษณะผิวนะครับ อันนี้ขนาดผมส่องนะต้องใช้คำว่าขนาดส่องนะครับ เห็นไหมพอมองออกไหมครับเนี่ย อันนี้คือเนื้อหลอกนะครับอันนี้คือเนื้อหลอกไม่ใช่เนื้อจริงนะครับ นี่ครับนี่ครับ เนี่ยคือเนื้อของสมเด็จ หลวงปู่ภูนะ อันนี้เป็นพระช่วงยุค ช่วง2470นะครับ เนี่ยช่วง2470แต่ถ้าเป็นยุคต้นเนี่ย2460บวกบวก เนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยดูง่ายนะครับเนี่ย เห็นไหม พอจะมองเนื้อพระ ออกอยู่เนาะครับเนาะ ถ้าเทียบกันอย่างนี้ออกเนาะ ยิ่งถ้าได้มาเห็นแบบผมเนี่ยครับเนี่ยยิ่งถ้าได้มาเห็นแบบผมเนี่ย รับรองว่าถึงบางอ้อแน่ เนี่ยถ้าได้ เทียบผมจะแนะนำให้ FC ดูก่อนว่าองค์เนี้ยที่เอามาเนี่ย พอเทียบกับของอีกท่านหนึ่งที่เป็นพระแท้เนี่ย ความแตกต่างต่างกันมากเลยผมจะส่องเนื้อให้ดูนะอันนี้คือเนื้อ วันหน้าเนี่ยจะออกอมเขียวนะครับวันหน้าออกอมเขียวพื้นเนี่ยจะขาว นะครับส่วนองค์นี้จะออกแบบขาวกับเขียวนี่รวมกันนะครับขาวกับเขียวนี่รวมกัน ไม่งงนะครับ ลองดูนะผมส่องให้ดูนะครับอันนี้ผมเริ่มจาก หลวงปู่ภูก่อน นะครับนี่เห็นไหม เนี่ย พอเลื่อนมาของ FC ท่านนี้ นี่นะครับเห็นไหม เนี่ยคือผิวเนื้อผ้าแท้ เนี่ยแบบนี้ครับ ลองดูนะครับแบบนี้ ตามแผงมีหลุดนะครับเพราะว่า หลายคนเนี่ย ไม่รู้ว่าเนื้อหลวงปู่ภูเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ไปเล็งแต่แซยิด ไม่ได้ครับพิมพ์อื่นก็แข้งหมอนแข้งเหลี่ยม มีหมดนะครับอกคุดมีหมดนะครับอันนี้ผมเช่านะ ของ FC ท่านนี้ผมเช่านะครับบิ่นนิดนึงนะครับบิ่นด้านบนนิดนึงก็ <laughs> ราคาไม่แรงนะครับผมรับเช่าหลักพันนะครับแบบนี้ผมรับเช่าหลักพันนะครับ โอเคอันนี้ผมส่งกลับนะครับ วันนี้ที่จะได้ดูหลักๆเลยคือ FC ท่านนี้นะครับ ก็เป็น FC โคราชนะครับท่านนี้คือต้องบอกว่ามุมมองการหาพระ นะครับ มุมมองการหาพระคือ มองหลวงปู่นาคเนี่ย <laughs> มองหลวงปู่นาคแบบ สุดยอดมากนะครับต้องแจ้งก่อนมองหลวงปู่นาคสุดยอดมาก ใครที่เคย ติดตามผมนะซุ้มระฆัง ผมในส่วนใหญ่แล้วผมจะปล่อยผ่านเกือบตลอดเลยนะครับผมจะปล่อยผ่านเกือบตลอดเลย แต่ไม่ใช่เนื้อแบบนี้ ถ้าเนื้อแบบนี้คือ เช่านะครับองค์นี้คือซุ้มระฆังของหลวงปู่นาคยุคแรกพลิกด้านล่างมาเนี่ยองค์นี้มีตะกรุดเงิน นะครับเนี่ยตะกรุดฝังอยู่หนึ่งดอก ผิวงา ผิวแตกลายงานะครับอันนี้คือ หลวงปู่นาคซุ้มระฆัง ยุคต้นของท่านนะครับ เนื้อลายงา นี่นะครับเนื้อลายงา ถามว่าเนื้อลายงากับเนื้อ กระเบื้องเคลือบบางคนบอกว่ากระเบื้องเคลือบไม่เหมือนกันนะ คนจะหลงนะแยกดีๆนะครับ เนื้อกระเบื้องเคลือบคิดว่าเคลือบเหมือน ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลไม่ใช่นะครับ บางคนนี่หลงนะอันนี้เนื้อลายงา เป็นพระเนื้อสมเด็จที่เป็นผิวงาผิวแข็ง นะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้ผมเช่านะครับ ลองดูนะบางคนมานี่ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับลม บางคนเนี่ยที่ผมเห็นเช่ามานะครับ เนื้อท่านจะ ฟู เนื้อท่านจะฟูแล้วก็นุ่ม อันนั้น เนื้อหลอกนะครับเนื้อหลอกนะดูดีๆนะครับ องค์แรกนะครับอันนี้ที่ได้เช่าหานะครับ พยายามจะเห็นชัดๆนะครับ องค์นี้ครับหลวงปู่นาคนะครับอันนี้ยุคแรกของท่านครับช่วงปี85อันนี้ได้เช่าหานะครับองค์แรก องค์ที่2เนี่ยโพย้อย นะครับ องค์นี้โพย้อยอันนี้เนื้อหนึบเหมือนกัน นะครับพระเนื้อหนึบเหมือนกันแต่ว่าพระเนี่ยสภาพใช้มานะครับ พิมพ์นี้ผมก็เช่าเรื่อยนะครับผมรับเข้าแล้วก็มาแบ่งปัน FC ในการร่วมประมูลนะครับ ลองดูนะครับนี่ก็เนื้อหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ อันนี้พระสภาพใช้ นี่นะครับ โพย้อยหลวงปู่นาคอันนี้จะเป็นยุคปี85นะครับยุคปี85ผิวท่าน เป็นพระเนื้อผิวงาผิวหนึบนะครับ แต่ว่าองค์นี้ถูกใช้มานะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็รับเช่านะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ส่งรูปมาก่อนนะครับส่งรูปมาก่อน ไม่ผิดหวังนะครับส่งรูปมาก่อนไม่ผิดหวัง แต่ถ้าไม่ส่งมาก่อน คิดว่าเฮ้ยแบบนี้แน่นอน อาจจะผิดหวัง นะครับอาจจะผิดหวังเพราะว่ามุมมองของแต่ละ คนไม่เหมือนกันนะครับ เป็นไปได้ส่งรูปมาก่อนนะครับ ถ้าส่งรูปมาก่อนคือ ถ้าไม่ได้เช่าอ่ะ <laughs> ผมก็เสียค่าจับให้นะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เช่านะส่งรูปมาก่อนเนี่ยผมบอกว่าใช่เนี่ย ถ้าไม่ได้เช่า ไม่ผิดหวังไม่เสียเงินด้วยนะครับผมเนี่ยจ่ายค่าจับให้ด้วยซ้ำเพราะว่าผมเป็นคนดูให้นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์เนี้ย หลวงปู่นาคปี95องค์เนี้ยเป็น ถอดพิมพ์ของพระครูมูล นะครับ เนื้อแบบนี้หายาก ผมบอกได้คำเดียวเลยเผื่อใครไปเจอนะ เนื้อแบบนี้หายาก เนื้อที่เขาบอกว่า คล้ายๆกับ ผิวกระเบื้องเคลือบ คำว่าผิวกระเบื้องเคลือบไม่ใช่อย่างนี้นะครับเนี่ยหลายคนไปคิดว่าเป็นเคลือบเหมือน ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลองค์นี้แจ้งก่อนนะครับว่าสายโรงงานนะ องค์นี้แจ้งก่อนนะว่าสายโรงงานนะครับผมเอามาเทียบเฉยๆ เนี่ย ผิวกระเบื้องเคลือบคืออย่างนี้แต่ว่าองค์นี้ปี85นะนึกออกไหมครับ ลองดูผิวที่ผมบอกว่าเป็นผิวกระเบื้องเคลือบของหลวงปู่นาคก่อน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ คำว่าผิว เนี่ยครับผิวท่าน จะเป็นผิวแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ผิวท่านจะเงาออกมาจากข้างใน เนี่ยครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวโอเคครับ ผิวท่านจะใส นะครับผิวท่านจะใสเงาออกมาจากข้างใน เนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้คือ โอ้ย หายากเนี่ยแบบนี้ครับ ผิวท่านจะใส เงาออกมาจากข้างใน แบบนี้ครับเนี่ยคือ ผิวที่บอกว่าเป็นผิวเหมือน กระเบื้องเคลือบ เนี่ยครับ ผิวท่านจะแกร่ง แล้วก็มีการแตกลายนะครับมีการแตก เนี่ยเหมือนมีการแตกปริแตกอยู่ตรงผิวเนี่ยครับเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ปี95นะครับปี95คือจะมีน้ำปูน นะครับจะมีน้ำปูนเนี่ยดันออกมาแล้วก็ระเบิดนะครับ ดันออกมาแล้วเหมือนผิวเนี่ยระเบิดก็เป็นสีขาวแต่เนื้อในคือเป็นพระเนื้อผงนะครับ เนื้อในเป็นพระเนื้อผงสมเด็จที่มีมวลสารเนี่ยครับมองเห็นอยู่ นะครับ จุดดำจุดแดงนะครับเนี่ยเห็นหลากหลายเลยนะครับเห็นหลากหลายเลยแต่ผิวท่านเนี่ยคือเป็นคล้ายๆกับ ผิวเคลือบนะครับ ผิวเคลือบที่มาจากข้างใน นะครับผิวเคลือบที่มาจากข้างในไม่ใช่เคลือบแบบด้านนอกแบบนี้ นะครับไม่ใช่เคลือบด้านนอกแบบนี้อันนี้คือออกมาจากเนื้อ นะครับ เนี่ย คือการกดพระนะครับการกดพระ เนื้อของท่านจะแน่นนะครับเนี่ยเนื้อของท่านจะแน่น จะทำให้เห็นว่าพระเนี่ย เหมือนเป็น เงานะครับเหมือนเป็นเงา นี่พอจะเห็นไหมครับเนี่ยโอเคอันนี้คือ หลวงปู่นาคปี95นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระครูมูล นี่แบบนี้ครับหาไม่ง่ายนะครับหาไม่ง่าย FC ท่านนี้หาจากไหนไม่แน่ใจ <laughs> FC กรุงเทพนะ ท่านนี้ FC กรุงเทพนะครับ แต่หาจากไหนไม่แน่ใจนี่แล้วอีกองค์นึงเนี่ย แบบนี้ก็ ผมได้มาองค์หนึ่งก็คืออยู่ ปกโพนะครับเป็นพิมพ์ปกโพ องค์นี้คือขาโต๊ะ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขาโต๊ะ เนื้อเดียวกับเนื้อองค์นี้แต่คนละ ช่วงเวลา นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขาโต๊ะลองดูนะครับที่ว่า อันนี้ผมจะส่องให้ดูกับองค์นี้นะครับผมจะส่องให้ดูกับองค์นี้นะ คือผมหลายคนนะ สมเด็จเนื้อกระเบื้อง <laughs> เนื้อกระเบื้องก็คือเหมือนเป็นผิวเคลือบแบบนี้จริงๆแล้วคือแบบนี้ ทำไมถึงบอกว่าแบบนี้ลองสังเกตผิวเนื้อของท่านนะครับ อันนี้ผ้าแท้ดูง่ายวัดระฆัง พิมพ์ขาโต๊ะ นี่นะครับ คำว่าเนื้อผิว กระเบื้องเคลือบในแบบฉบับ ที่หลายๆคน ฟังมานะฝากนิดนึงครับ เนี่ย พอจะชัดไหมครับ ดูตรงลำตัวของท่าน นิดนึงครับแล้วก็ดูตรงช่วง หัวเข่าดูตรงช่วงฐานขาโต๊ะ แต่ละฐาน ไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่าพยายามไม่เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นผิวของท่านเลยไม่ใช่เคลือบ นะครับไม่ใช่การเคลือบนี่ถ้าการเคลือบเป็นแบบนี้ หลายคนเข้าใจเป็นแบบนี้แล้วก็หาเช่าแบบนี้ นะครับ แล้วก็มาบอกว่าเป็น สมเด็จเนื้อกระเบื้องเคลือบ นะถึงยุคด้วยนะครับถึงยุคด้วย โอเคหน้านี้ขาโต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะ พิมพ์เป็นพิมพ์แบบว่า เป็นผ้านอกพิมพ์นะครับอันนี้เป็นผ้านอกพิมพ์ เนี่ย มวลสาร เนี่ยคือ เนื้อด้านหน้าเนี่ยเป็นเนื้อที่เป็นเหมือนกระเบื้องก็จริง นะครับอันนี้คือการแตกลายแต่ว่าเนื้อด้านในของท่านนะครับ เป็นเนื้อสมเด็จ นะครับเป็นเนื้อผงสมเด็จนะ เดี๋ยวนะครับนี่ตรงที่กระเทาะเนี่ยผมส่องตรงที่กระเทาะให้ดูนิดนึงเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงรอบๆตรงนี้ที่กระเทาะ อันนี้ผมจะส่องให้ดูนิดนึง ว่าตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ เนี่ย ด้านนอกเนี่ยผิวท่านเนี่ยเหมือนการเคลือบ นะครับเหมือนเป็นผิวแบบผิวงาผิวแข็งแบบนั้นนะครับ แต่มองอีกทีนึงคือโอ้ เนี่ยคือผิว ลักษณะของ มันเงา แบบ เนื้องาเนี่ยมันเงาแบบเนื้องาแบบนี้ครับไม่ใช่แบบ ผิวมันทั้งองค์ไม่ใช่แบบนั้นก็แยกออกครับแบบนั้นก็แยกออกนะครับคนละอย่างนะครับคนละอย่าง อันนี้5องค์นะมา5องค์ผมได้เช่าหมดเลยนะครับ ของ FC กรุงเทพนะครับ เนี่ย อันนี้คือ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ขาโต๊ะ เนี่ยครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ขาโต๊ะ อีกองค์หนึ่งก็คือองค์นี้ครับ5องค์ทั้งหมด5องค์นะครับก็ได้เช่าหากัน ของ FC กรุงเทพนะครับโอเคนะผมขอขยับโต๊ะนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีแบบผิวมันเดี๋ยวผมมาเทียบกับองค์นี้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมาเทียบกับองค์นี้อีกทีหนึ่งเพราะว่า องค์นี้คือเป็นพิมพ์ขาโต๊ะคือเป็นพระนอกพิมพ์นะครับเป็นพระนอกพิมพ์ อันนี้ก็คือเป็นพระที่ถึงยุคไม่ใช่หลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาคก็อีกเนื้อหนึ่งนะหลวงปู่นาคอีกเนื้อหนึ่งดูดีๆนะครับ ถ้าเอาแบบนี้ไปเทียบกับ หลวงปู่นาคก็จะแตกต่างกัน ผมเอาเทียบองค์นี้นะครับ องค์นี้ปี85ความแตกต่างแตกต่างกันมากนะครับ นี่ องค์นี้นะครับองค์นี้ปี85เนี่ยนะครับ ผิวงานี่ลักษณะแบบนี้ นะครับผิวงาลักษณะแบบนี้ แต่พอเลื่อนมาหาอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเนื้อท่านแบบ เงาเลยนะเนื้อเงาแบบ เป็นแบบ โอ้พิมพ์แบบ พื้นผิวเนี่ยเหมือนกระเบื้องแบบนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่แบบว่าการเคลือบของผิวนะครับ วรรณะของท่านเป็นแบบนี้เอง วรรณะของท่านเป็นแบบนี้เองเนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าได้แบบเป็นพระเนื้อมันผมจะมาเทียบอีกทีหนึ่งว่าเนื้อมันที่เป็นสายโรงงานแบบไหน โอเคนะครับอันนี้5องค์ผมได้เช่าหมดเลย องค์นี้ไม่ใช่องค์นี้มาก่อนนะแต่ว่าองค์นี้ผมได้เช่าแต่ว่าผมก็มาประมูลร่วมกัน2องค์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ของ FC อุดรนะผมให้ดูนิดนึง เนี่ยภาพแบบนี้นะครับ ภาพแบบนี้คือ <laughs> ดูง่ายนะดูง่ายนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นสมัยเล่นพระใหม่ๆนะ เล่นพระใหม่ๆเลยก็เหมือนว่าช่วง แรกๆเลยเวลาเรา หาพระเนี่ย แบบนี้เรามองไม่ออกเราจะมองเก่านะครับ แต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ย คือ ดูง่ายเลยนะครับ แบบนี้คือถ้าคนที่เล่นพระใหม่คือจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นลักษณะเนื้อพระจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย เนี่ยแบบนี้หลายๆท่านเจอเรื่อยๆนะ ลองดูนะครับ โซนเดียวกันหมดเลยนะ เนี่ย แบบนี้นะครับ <laughs> ถ้าใครเห็น ถ้าใครดูพระมาก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ แบบนี้คือช่วงแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกเลย เนี่ย พระจะโซนเดียวกันผิวเนื้อนี่คือจะแบบ คล้ายๆกับพระที่อบมานะครับอันนี้ผมส่งกลับ ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ไว้เป็นองค์ครูนะครับเอาไว้องค์เดียวก็พอนะครับพี่เพราะว่าเนื้อคล้ายกันหมดเลยนะครับ เนื้อคล้ายกันหมดเลยนะครับถ้าจะแยกสายโรงงานก็คือ ถ้าเนื้อคล้ายแบบนี้เนี่ยครับเนื้อคล้ายกันแบบนี้เอาไว้องค์เดียวครับ <laughs> เอาไว้องค์เดียวถ้าไว้เยอะจะเยอะมากนะครับจะเยอะมาก ส่วนด้านบนเผื่อ FC ไปต่อนะอันนี้ไปไม่ได้ครับอย่างนี้ผมไม่ได้เช่านะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เป็นผ้าเนื้อใหม่เป็นผ้าใหม่ เนี่ยไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ขาโต๊ะ ขาโต๊ะแต่ว่าคนละเนื้อนะ เนี่ยแบบนี้ยังไม่ได้เช่านะครับแบบนี้ยังไม่ได้เช่า ถ้าเทียบกับขาโต๊ะองค์นี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวถาม FC ว่าต่างกันไหม เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ อย่าหลงนะครับอย่าหลงนะ เนี่ยอย่าหลงนะครับ พิมพ์เดียวกันไหมพิมพ์ต้องบอกว่า พิมพ์คล้ายกันนะผมให้บอกว่าเป็นพิมพ์คล้ายกัน นะครับ แต่เนื้อเนี่ยโอ้โห คนละอย่างเลยนะครับเนื้อคนละอย่างเลย โอเคนะครับวันนี้ ได้พระอยู่ประมาณกี่องค์ครับเนี่ย อันนี้ผมส่งกลับนะครับ FC อันนี้ FC ขอนแก่นนะครับผมแจ้งนิดนึงคือ อย่างนี้ครับอย่างนี้คือยังไม่ใช่พระที่เล่นหานะครับ แบบนี้ครับแต่ถ้าไปเจอแบบนี้ เนื้อผิวงาหลวงปู่นาคมีโอเคดีกว่าครับแต่ถ้าไปเจอแบบหลวงพ่อกวยนะครับยังไงก็ขอเป็นเนื้อ ผิวน้ำมันแบบจัดๆนะ แบบนี้ไปยากครับแบบนี้ยังไม่ได้รับอย่างนี้เหมือนกันครับอย่างนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผิวใหม่แบบนี้นะครับดูดีนะครับดูดีอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับแบบนี้ยังไม่ได้เล่น ดีนะองค์นี้ดีนะครับแบบนี้ดีอยู่นะครับ สะสมได้แต่ยังไม่เล่นครับเนี่ยตุ๊กตานะครับเนื้อขาวๆแบบนี้ยังไม่เล่นนะ ลองดูนะครับ ถ้าเทียบกับองค์ที่เอามาในต่างกันลิบเลยนะครับ องค์นี้ยังไม่เล่นนะครับ อันนี้ก็ต่างวัดนะครับไม่ใช่หลวงปู่นาค องค์นี้นะมีพระมาให้ชมเนี่ยประมาณ5องค์ของสมเด็จนะครับแต่ว่า ไม่เข้าสายที่เล่นนะครับ ไม่ใช่สายวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ผิวเนื้อไม่ใช่สายบางขุนพรหมนะครับ แต่เป็นพระดีนะ ไม่ใช่สายที่เล่นองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เนื้อไม่เก่านะครับต้องแจ้ง FC ก่อนอันนี้เนื้อไม่เก่านะครับ อันนี้ก็เช่นกันอันนี้ต่างวัดนะ คล้ายหลวงปู่ลำพูแต่ไม่ใช่นะครับ องค์นี้ก็เห็นเยอะนะครับองค์นี้เห็นเยอะแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับโอเค คร่าวๆนะครับวันนี้ ได้พระเท่านี้ครับนี่ได้หลวงปู่ภูหนึ่งองค์ นะครับ หลวงปู่ภู วัดอินบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ แล้วก็หลวงปู่นาคนะครับ5องค์ทั้งหมด หลวงปู่นาคซุ้มระฆัง1องค์ปกโพ อันนี้ของพระพิมพ์พระคูมูลหลวงปู่นาควัดระฆังปี95แล้วก็สมเด็จ อันนี้เป็นพิมพ์ขาโต๊ะเป็นพระนอกพิมพ์นะครับอันนี้คือ ไม่ใช่หลวงปู่นาคนะครับอันนี้เป็นพระยุคสมเด็จที่เป็นพระเนื้อผิวกระเบื้อง นะครับเนื้อผิวกระเบื้อง จะใช้คำว่าเคลือบไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่า ต้องเคลือบมาแบบนี้ ไม่ใช่นะครับผิวของท่านใสมาแต่ข้างใน นะครับผิวของท่านใสมาแต่ข้างใน โอเคนะครับแล้วก็องค์นี้1องค์ขอบคุณมากครับวันนี้